กลับสวัสดี FC ช่องรัน Konhukhuay ทุกคนนะครับ เมื่อวานเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานนี้ฮานอยก็ ยังไม่เข้าล็อกเหมือนเดิมเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยไปทางหนึ่งอีกแล้วนะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับ ตอนนี้บอกแล้วว่าลาวสตาร์นะเป็นแนวที่น่าตามนะ ก็เด้งบนล่างอีกแล้วนะครับ เมื่อวานลาวสตาร์ออกไปที่ 76286 ใช่ไหม 76286 76 โอ้โห ตัวเด่นมาคู่เลยนะครับ 76 86 มีไหมมีนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ก็ตัวเน้นนะ ก็เข้า 6 7 ทั้ง 6 ทั้ง 7 6 เด้งบนล่างครับ สายเหนื่อยไม่เหนื่อยครับ สายเหนื่อยนี่คุ้มนะครับ 76 86 ตัวเน้นผม 6 7 เข้า 76 ล่างแล้วก็เข้าตัวรองอีก 6 8 6 นะครับ 3 ตัวจับ 765 ให้ <laughs> เมื่อวานลาวสตาร์คุ้มอีกแล้วนะครับ วันก่อนเราก็เด้งบนล่างนะ แต่เมื่อวาน2 วันก่อนเด้งบนล่างแล้วก็มาเข้า 2 ตัวนะครับ 2 ตัว น่าจะเป็น991ใช่ วันที่ 16 เรา 91 เมื่อวานบนล่างอีกแล้วนะครับ ดีใจกับคนที่ตามด้วยนะครับ ส่วนฮานอยนะครับ ฮานอยนี่กิจออกอะไร กิจนี่3574เนาะ กิจนี้เด้งบนล่างเลยนะครับ เลขเด่นนะครับมาดีนะครับ กิจกาชาติล่ะ20 กับ 52 นี่ 2 ก็เด้งบนล่างนะครับ52 20 พัฒนานี่พัฒนาออกอะไร 80 กับ 76 อันนี้หลุดนะครับ VIP 9495 ครับ อันนี้ก็หลุดนะครับ 9495ปกติ 39 กับ 24 ไม่มา พิเศษ 07 กับ 86 อันนี้ก็ไม่มา อุ้ยเมื่อวานนี่ 3 รอบหลักเราหลุดหมดเลยนะฮานอย 0786 โอ้โห ลาวสตาร์มาดีแต่ฮานอยนี่แหละ วันก่อนยังมา ตัวเด่นอยู่นะครับแต่เมื่อวานนี่หลุดเลยนะครับ มาดูของวันนี้กัน ผมลองปรับเปลี่ยนสูตร หลายรอบอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวลองปรับเปลี่ยนสูตรเด่นฮานอย อย่างรอบวี รอบ ปกติดูนะครับวันนี้ลองเปลี่ยนใหม่จะมาหรือเปล่านะลองดูนะครับ ลอง มองดูก่อนก็ได้นะครับนะ สักวันหนึ่งว่าสูตรใหม่ผมจะมาดีหรือเปล่าเอามานี้มาดูลาวสตาร์ก่อน ลาวสตาร์วันนี้นะเขาจะเด่นไปที่56นะครับจะเด้งบนล่างอีกหรือเปล่า มี5อะไรบ้าง54 57 58 59 64 65 69นะครับ กัน67ตัวเดิมเมื่อวานนะครับ สูตรมันได้เด่น เอากันได้ไหม67เมื่อวานออก67กันไว้หน่อยก็ได้นะครับ ทีนี้มาดู3ตัวนะครับ3ตัววันนี้ผมมองไปที่864นะครับ ชุดเด่นนะครับก็จะมีเด่นไปที่64นะครับ65นะ64 65 58 54ครับ ตามนี้ครับ มาดูฮานอยนะครับ ฮานอยกิจเขาเด่นไปที่90กาเด่นที่89พัฒนาเด่นที่67เจาะมีไหม เจาะ เจาะเอาเป็นรอบนี้ก็แล้วกันกาชาดนะ84 85 94 95ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูรอบอื่น VIP วันนี้ขอเปลี่ยนสูตรเหมือนกัน 90 ก็จะมี 92 93 97 98 ครับ 02 03 07 08 นะครับ 3 ตัวนะขอเจาะไปที่379 ครับ ชุดเด่นนะครับ 93 97 07 นะครับ 98 มาถึงพิเศษวันนี้เขาจะเด่นไปที่ 45 นะครับ 47 48 49 45 57 58 แล้วก็ 59 ครับ ชุดเด่นนะครับ 458 ชุดเน้นนะครับ 48 45 58 ครับ ทีนี้มาดูปกติ จะผ่านไหม ปกติวันนี้ขอเปลี่ยนสูตรเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนสูตรหลายเป็นเปลี่ยนสูตรเด่นหลายหลายตัวอยู่นะครับ วันนี้ VIP ปกติ แต่กิจกานี้สูตรเดิมนะครับ ปกติวันนี้ผมให้เด่นไปที่ 12 ตัวเจาะนะครับ 10 12 13 19 20 23 29 นะครับ วันนี้ลองดูสูตรใหม่ก่อนนะครับ ชุดเด่นนะครับ 3 ตัว 0 2 9 กับ 2 1 9 ครับ วันนี้ เน้นไว้ที่ 19 29 20 21 12 ครับ โอเคนะสำหรับฮานอยก็ สูตรใหม่ขอให้ปังนะครับ ส่วนลาวสตาร์สูตรเดิมนะครับ ชุดเด่นก็ ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะก็ขอให้วันนี้ลาวสตาร์เด้งบนล่างอีกนะครับ 3 ตัวแตกฮานอยขอให้กลับเข้ามาเดินใน เส้นทางที่ควรจะเป็นนะครับ <laughs> ไม่ควรที่จะหลุดนะครับโอเคสำหรับวันนี้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ